วันนี้พี่ๆน้องๆนะครับแท็กซี่เทวดาก็เจอพระอีกแล้ว <laughs> นี่หลวงพี่ชื่ออะไรนะหลวงพี่
สวัสดีโยม
สวัสดีครับ
ต้นสน
ชื่อต้นนะครับ พระต้นนะครับ
นี่ออกไลฟ์สดปะเนี่ย
ไม่โสดหรอกนะครับ นี่ไปโรงพยาบาลไปทำอะไรน่ะ
ไปเอาครีม
เอาครีมฮะพระทาครีมด้วยเหรอ
ไม่ใช่กระดูกมันเคลื่อน
อ๋อนี่หลวงพี่ต้น
ลวง
ผมส่งหลวงพี่ต้นฟรีนะวันนี้นะผม
โอ้ยโยมไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่เอาไม่ต้องเลยเก็บเงินไว้เถอะบะโท
โอ้ยเก็บตังค์
นะ ผมให้ก็รับไป ครับใส่บาตร
โอ้ยโยม
ใส่บาตร
อะไรไม่จ่ายค่าน้ำมันค่าเช่าเหรอ
รถ ไม่ต้องเลยมายุ่งกับผมแล้วผมให้หลวงพี่ก็รับไปเถอะ <laughs> บะโทผมส่งฟรีพระเนี่ยแต่ข้างหลังก็เห็นว่าเขาเขียนว่าอะไร
โอ้หนูไม่ได้สังเกตเลย
เอ้ยนะรับไปนะ
แล้วโยมเอาที่ไหนการค่าเช่าค่านั่นนะ
ไม่ต้องมายุ่งกับผมหรอกนะผมไม่จนหรอก
มีคนรวยมาขับรถแท็กซี่เล่นนะเนี่ย
<laughs> อ่ะผมให้หลวงพี่ฟรีสักเที่ยวนะ
คนมันถูกหวยคนมันถูกหวยแล้วมันไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตมันเลยกลับมาทำงาน
ครับ ไม่ใช่หรอกผมชื่อแท็กซี่เทวดาก็ไปดูใน YouTube ได้ ไอรามามันอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
อยู่ขวามือโยมฝั่งซ้ายก็ได้แล้วเดี๋ยวพี่เดินข้ามสะพานลอยเอง
ไม่เอาบัดโถระดับนี้แล้วนะหลวงพี่นั่งรถผมต้องถึงหน้าโรงพยาบาลไปเดินข้าวแล้วตกบันไดบัดโถเอาแค่นี้หลวงพี่นะ
โอเค ได้ใช่แค่ตรงนี้ถึงแล้วเนี่ยตึกเนี้ยโยมเนี่ยตึกเนี้ย
ครับผม โอเค ขอส่งฟรีสักเที่ยวหนึ่งนะคร
โยมขอบัคุณมากๆเลยนะ
บครับสาธุสาธุ นี่ก็คือความรู้สึกที่อยากจะให้นะครับก็ สนุกดีนะครับเป็นการแบ่งปันนะครับสัจจะนะครับเราต้องทำให้ได้นะครับ
YouTube ช่องไหนเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดู
ก็ในไอเนี้ยใน พิมพ์ว่าแท็กซี่เทวดานะครับขอจบการรายงานแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
แท็กซี่เทวดา